วันนี้ก็จะมีคลิปสั้นๆของวัตถุมงคลสมเด็จหลวงปู่หิน วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพนะครับ สร้างเมื่อปีสองสี่แปดสี่ ก็มีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับ พิมพ์ที่หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ส่วนพิมพ์ที่สองก็จะเป็นพิมพ์เกศทะลุสูงนะครับ พิมพ์ที่สามก็จะเป็นพิมพ์ชายจีวรนะครับ พิมพ์ที่สี่ก็จะเป็นพิมพ์อกคุดเสียงบาทนะครับ และพิมพ์สุดท้ายพิมพ์ที่ห้าก็จะเป็นพิมพ์อกล่องฐานคู่หูยานนะครับ